ไปไหนคะแม่วันนี้
วันนี้ไปวัดพระแก้ว ไปในเมืองบ้างไหว้พระไหว้เจ้า
เราขึ้นรถอะไรมาคะวันนี้
วันนี้นั่ง524ค่ะ
ไม่520ไอ้นี่
524
นั่นคือใคร
แก๊ป
ค่ะอันนี้คืออะไรคะแซม
เป็น ticket bus ticket นะคะ
อย่า
เก็บไว้เป็น good memory นะคะ โอเคค่ะ
หล่อไหมหล่อ
ผมหล่อไหม ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่
อ่ะเดี๋ยวหลับตาหลับตาก่อนหลับตาแล้วเดี๋ยวเปิดไมค์ที วัดพระแก้วเลยโอเคไปหลับ
ง่วงหรือเปล่า โอ้ง่วงง่วงง่วง
เยอะก็ว่าสิ่งที่
แต่ว่า
คือภาษา
โอ้
คือภาษาคือภาษาคือภาษา
เบนตอนนี้เราอยู่ไหนคะเบน
คือภาษาคือว่า
สวัสดีวัชรวลี
คือว่าคือว่า
ไม่ใช่วัชรวลี
สวัสวัชรวลี
เออ
คนนี้ก็ว่าคนนี้ก็ว่า
ค่ะ
อะไรก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะปอน
อาชีพทวทรัชวรบุตร
โอเค ขอบ
นี่เราอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
มองไปทางขวาครับแผนกล้องไปทางขวานะครับเป็นวัดพระขวด
พระแก้ว
เบนบอกว่าอย่าเล่นแบบนี้
เบนซ์ เรามาแบบนี้เราอย่าพูดอย่างนี้
วัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้ว
นี่คือตัวอย่าง
เธอเขา
นี่ค่ะมองอันนี้วิวข้างหลังสวยมาก
ไม่ถ่ายกูเลย
ถามปอนนี้ถ้าโดนกรีดกระเป๋าทำไง
ถ้าโดนกรีดกระเป๋าทำไงคะ
เย็บคืนได้ด้วยครับกระเป๋ากูใช้ต่อครับ
<laughs> นี่ข้างหลังเป็นวัดพระแก้ว
เขาไม่เอาของมีคมเข้าสถานที่รู้เปล่าคะ
ไม่ล็อกแล้วใส่แล้ว
ถาม
ไม่มีอะไรครับ
แถวนี้นะครับระวังครับผู้อิจฉาชีพเยอะ
อิจฉา
มิจฉาชีพ
<laughs>
วิวสวยวิวสวย
วิวสวยมาก
แน่นอนจริง
<laughs> แค่ผ้า ตอนนี้ไปไหนเดินทางอยู่ไปไหน
ไปศาลหลักเมืองค่ะ
ศาลหลักเมืองครับ
อันนี้
หลักเมือง
ทางซ้ายมือเรา
ก็ตรงนี้เป็นไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเป็นลานกว้างๆก็คือที่ทำงานของแก๊ปเอง
ใช่แต่ว่าตอนนี้มากลางวันบ้างแบบว่ามาไหว้พระแต่เดี๋ยวต้องคืนเจอกันได้ที่นี่นะคะ
อ๋อ
ตอนกลางคืน
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี้เขาจะ
ค่ะนี่ก็คือคู่รักของทริปนี้เนาะ
คู่รักของทริปนี้ค่ะ
น่ารักไปอีก
อันนี้คือมือที่สาม <laughs> โอ้ยน่ารักไปอีกอ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนครับ
โอ้นี่คนไม่ค่อยเยอะ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเฮียตกใจ
โอ้ยดีแล้วแหละมาวันธรรมดาแล้วมา
มึงถ่ายกู
เอ้ย
วันเสาร์ดีคนเยอะ
ไป
เราจะ
นี่เป็นไงล่ะเซลฟี่
ถ่ายรูป
เจ็บปี
ตอนนี้เราจะให้ทหารพาข้ามนะคะ นี่คือหน้าชมหน้าทหารค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
คือเหี้ยครับวิ่งนิด มันกระเพกกูก็ต้องกระเพก
เฮียเขาเพกตามทำไมอ่ะ เราไฟแดงเลย
นี่ค่ะถึงศาลหลักเมืองแล้ว
เนี่ยเหรอ ข้ามมึงเหรอ
เดี๋ยวขอบมึงไม่แน่ใจเหรอให้ขอบพาข้ามอ่ะ ตอนนี้เราจะทำอะไรคะแตม
ผูกผ้าสามสีนะคะ ให้
ค่ะ
กับศาลหลัก
โอเคค่ะ
เพื่อนกำลังจะเข้าไปข้างใน
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ไปถามความเห็นเพื่อนหน่อยค่ะ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันไปตรงไหนคะ
ไปตรงนู้นนะคะ
ครับไปถึงน้ำมัน
ค่ะ
อันนี้ไว้กลับบ้าน
<laughs>
ทอดไข่ดาว ปาไปเติมน้ำมันตรงน้ำมันตะเกียงนู้นค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
จะไปทำอะไรอ่ะ
นำไปนำไป
แน่นอน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นคุณผูกผ้าเป็นชั่วโมงเลยนะ
<laughs> นานนิดนึงค่ะ นำ
เอาถามจริงนะมึงมีวันเกิดเหรอ
โอเค
ไปดิครับวันเกิดวันไหน
แตมเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งขวดนะ
โอเคได้
มึงมีวันเกิดเหรอไม่ใช่วันที่มาถึงดาวนี้ดวงนี้เหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันประจำวันเกิดแล้วนะคะ
วันที่ยานจอด
เราเกิดวันไหนคะเนี่ย วันอาทิตย์นะคะมาทางนี้ค่ะ
วันอาทิตย์เป็นปางวัน
แล้วมึงเกิดวันอะไรอ่ะ
วันอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เป็นปางอะไรคะ
ตายแล้วจะเชื่อมบุญแล้วหน่อย
ปรางถวายเนตรค่ะ โอเคค่ะ
ชีวิตจะได้มีแต่แสงสว่างรุ่งเรือง
ในฐานะที่เราไม่ค่อยมีเงินนะคะเราก็แบ่งกันเทคนละครึ่งกับสแตมนะคะ ไปค่ะแตมเกิดวันไหนคะ
เกิดวันพุธกลางวัน
ค่ะพุธกลางวันเนาะ
เป็นปางอุ้มบาตรค่ะ
ปางอุ้มบาตรนะคะ
มีกินมีใช้
นะอธิษฐานเลยเนาะ สะเดาะเคราะห์ให้หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีกินตลอด ไม่อดอยาก
ค่ะ
ค่ะโอเค
โอเคค่ะ ตามมาค่ะ
เราเข้าไปไหว้ข้างในไหมศาลหลักเมืองข้างใน
เข้าไปเยี่ยว
เลยเรา
ปวดเยี่ยว
ไม่ใช่
พักกันก่อนเนาะ
เราเข้าเราว่าอยู่ข้างนอกเลยเชื่อกูดิ
โอ้ยไหนๆก็มาแล้ว
เอ้ยแต่เข้าไปหน่อย